สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 29 ตุลาคม 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 51 จากเมื่อวานนี้ 50 นะครับ กับบรรยากาศที่นักลงทุนคริปโตเปิดแอปมาเนี่ย ไม่รู้จะยิ้มหรือจะหน้าบึ้ง ตลาดโคตรเหวี่ยง เพราะอะไร เพราะค่ำคืนนี้ FOMC ตี 1เวลาไทย ตี 1ครึ่งลุงเจริญออกแถลง นะ สิ่งสำคัญสุดคืนนี้ ไม่ใช่ว่าเฟดจะลดดอกหรือไม่ลดดอก เสียงบนตลาดตอนนี้ 97%เกือบ 100%คิดว่ายังไงต้องลดดอก เพราะนั้นเรื่องลดดอกเป็นเรื่องเล็ก แต่สิ่งสำคัญที่เราจับตาที่ทุกคนจับตาคือคำพูดการแถลง ลุงเจริญช่วงที่ government shutdown เนี่ย ไม่มีตัวเลข Data เศรษฐกิจสำคัญสำคัญ สิ่งที่สำคัญสุดที่เราเห็นคือตัวเลข CPI นะตรงเนี้ยลุงเจริญจะใช้อะไรเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจ แกจะพูดไหมไอ้ FOMC เนี่ยเพื่อนแน่นอนเกิดขึ้นคืนนี้ แต่ทุกครั้งที่เราดู FOMC เราลุ้นว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะใช้อะไรเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจว่าจะคงดอกหรือลดดอก ซึ่งครั้งต่อไป 10 ธันวาคม FOMC ครั้งสุดท้ายของปีเนี่ยลุงเจริญไม่มี Data นะครับ และสำคัญสุด รอบนี้ลุงเจริญจะให้น้ำหนักกับอะไรนะจะเป็นตลาดแรงงานหรือจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อ ตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดคาดการณ์ 3.1%ออก 3%ต่ำกว่าที่คาดการไว้ก็จริง แต่ตลาดแรงงานเมื่อวานเราเล่าไป Amazon มีแผนจะปลดพนักงานรวมกันเนี่ยประมาณ 30,000 คน ซึ่งสื่อข่าวหลายสื่อข่าวออกมาบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นไปตาม roadmap ของ Amazon ช่วงโควิด มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น ชดเชย demand ลูกค้า ตอนนี้จะต้องปรับโครงสร้าง Human Resource แต่การเลิกจ้างเนี่ยเพื่อน ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องดี และความที่ตอนนี้ Gen Z จบใหม่มีปริญญา ตกงานสูงสุดในรอบ 20-30 ปี เพราะ AI นะAmazon พูดแล้วว่าจะเลิกจ้างแล้วก็จะเอา AI เข้ามาช่วยงาน บริษัทในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ถ้าจะขยายฐานบริษัท เขาเก็บคนเดิมและใช้ AI ในการขยายทำให้ Gen Z ก็ได้รับผลกระทบ ลุงเจริญจะพูดถึงตลาดแรงงานจะวิเคราะห์ตลาดแรงงานยังไง ตรงนี้เป็นอะไรที่ตลาดจับตานะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ที่เราพูดไปผู้เชี่ยวชาญด้าน ETF คุณเอริก บาลชินัสแกออกมาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย Solana ETF HBAR ETF Litecoin ETF จะเปิดเทรดตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ผลปรากฏไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และเปิดเทรดวันแรกนะครับ ปริมาณ volume ของ Solana 56 ล้านดอลลาร์สหรัฐ HBAR 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Litecoin 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ส่วนอีกข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ก็เป็นข่าว Western Union ประกาศนะครับ เตรียมเปิดตัว stablecoin USDPT US Dollar Payment Token ซึ่งจะหนุนด้วย US Dollar ใช้ในการ cross border ส่งเงินข้ามประเทศ ไฮไลท์คืออะไร ไฮไลท์คือจะเปิดบน chain ของ Solana นะครับ ข่าวนี้ถ้าเป็น 3-4 ปีที่แล้ว คนถือเหรียญโซ จองเบนซ์จอง BM แต่ตอนนี้จองไม่ได้เพราะอะไรหนึ่งเลย FOMC ความไม่แน่นอนนะพรุ่งนี้ลุงทรัมป์ลุงสีจะพบกัน และข่าวนี้เป็นแผนปี 2026 ท่ามกลางการแข่งขัน stablecoin ที่ค่อนข้างสูง และเด็กรุ่นใหม่ถึงแม้ไอ้ Western Union เนี่ยมีลูกค้าทั่วโลกเป็นร้อยล้านคน ถ้าเป็นสมัยก่อนคริปโตสมัยพ่อเราสมัยลุงเราทำงานต่างประเทศ การใช้ค่อนข้างเยอะ แต่สมัยเนี้ยเด็กรุ่นใหม่ไปทำงานต่างประเทศ ใช้ Western Union ผมว่าน้อยลง อย่างแรกเลยถ้าเป็นผม ผมนึกถึง USDT USDC เพราะนั้นข่าวนี้ถือเป็นข่าวดีต่อ Solana แต่แผนเนี่ยเขาบอกจะเริ่ม 2026 เราก็ต้องมาดูว่าแรงสนับสนุนขนาดไหน แล้วก็คู่แข่งที่เกิดขึ้นเยอะเนี่ย มันจะทำให้ได้รับผลกระทบยังไง จะมี use case เยอะไหมนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่เราต้องจับตาเพื่อนๆ พรุ่งนี้ลุงทรัมป์กับลุงสีพบกัน ตอนนี้น่าจะฟันธงละตารางที่ออกมาแต่ละสื่อข่าวเนี่ยไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ แต่ที่พูดกันเยอะก็คือ 7 โมงเช้าเวลาไทย 9 โมงเช้าเวลาเกาหลีใต้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะวงเล็บอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องสถานที่เนี่ยเพื่อนมันมีดราม่านะดราม่าตอนแรกเนี่ยทางการจีนจะพบกับลุงทรัมป์ที่โซลนะกรุงโซลโรงแรมชีล่าโฮเทลซึ่งเป็นโรงแรมไฮโซนะโรงแรมเนี่ยเดิมทีมีงานแต่งงาน พอมีข่าวว่าลุงทรัมป์ลุงสีจะพบกัน ขอเลื่อนงานแต่งงานนะขอเลื่อนแล้วก็ประกาศว่าจะชดเชยจ่ายค่าแต่งงานทั้งหมด 3,600,000 บาทไทย 160 ล้านวอนนะครับ ก็พอมีข่าวว่าจะมีการเลื่อนมีการชดเชย ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น ทางลุงทรัมป์ลุงสีมีการเลื่อนสถานที่นะครับงานจัดการพบกันพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นเขตปลอดภัยทางการทหาร Secure Military Compound ใกล้เมืองคองจู ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณเดียวกับการจัดการประชุม APEC 2025 ที่เกาหลีใต้ นะเพราะฉะนั้นดูเหมือนน่าจะพบกันชัวร์ๆเริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าเวลาไทย เราต้องจับตา นะ ก็เพื่อนๆคิดไง เกิดจะแต่งงานโรงแรมโทรมาบอกพี่โทษทีผู้นำโลกจะพบกัน พี่เลื่อนได้ไหมเดี๋ยวให้ 3.6 ล้าน เป็นผมเนี่ยเพื่อน ผมอาจจะดีใจกว่าได้เมีย ผมอาจจะแบบ พี่เอามา3 ล้านพอเดี๋ยวผมจัดเอง ง่ายๆเลยปิดหมูกระทะเอาร้านแบบหัว300โต๊ะ VIP ได้ซีฟู้ด เงินที่เหลือไปซื้อ Bitcoin คิดไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอต้องปลอดภัยดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปนี้จะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์ supply chain รู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันคืนซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไป GA จะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้ เวกเตอร์ต่อไปเคยล้มอยู่ในมือก็ถือต่อไป GA